เจ where are you สวัสดีค่ะเจ วันนี้คือจะมาสั่งกะเพราไก่อะนะ พอดี ชอบกินไข่ก็จะแอนไข่เยอะๆอะนะ แต่ว่าคือที่เห็นช่วงนี้พูดเยอะเพราะว่าฉลาดกินไข่ไง คนมันฉลาด
ดีคนมันไม่ค่อยสบายอะหนูป้าไม่ค่อยสบาย
เอ้า ไม่งั้นไม่เป็นไร หนูไปสั่งร้านอื่นก็ได้
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวสั่งร้านเจ๊ก็ได้เนอะ
อืม
เดี๋ยวเปิดแก๊สให้นะเปิดแก๊สให้อ่ะหนูหยิบน้ำมันหยิบน้ำมันหน่อยคนเก่งหยิบน้ำมันเออเทลงเลยเทลงกระทะ
อืม อืม เอ้า เจ๊จะให้หนูทำเองเหรอ
บ้าแม่ค้าที่ไหนจะให้ลูกค้าทำเองอันนี้เขาเรียกว่าเปิดเผยวิชาให้สูตรเด็ดเคล็ดลับเอาหมูใส่เลยหมูใส่หมูหมากาไก่ใส่ลงไปเลยลูก
เอ้ย
เออกับกระเทียมด้วยนะกระเทียม2 กีบ อย่าเกิน
โอ๊ย
หมูกี่ชิ้นอ่ะ
หมด
โอเคหมู5 ชิ้นนะโอเค
ฮะ
อ่ะสั่งอะไรนะผัดกะเพราใช่ไหม
อ่า
อ่ะใส่ใบแมงลักลงไป
อ่า อ่า
ใบมะกรูดด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็อะไรอ่ะใส่ <coughs> ขึ้นช่ายด้วยลูก เออแล้วก็มี นั่นเห็นไหมนั่นข้าวคั่วเห็นไหมนั่น
อือหือ
ใส่พริกแกงให้หน่อยก็ได้เนี่ยสูตรเนี่ยพริกแกง
พี่แกงเขาใส่กับแกงไม่ใช่เหรอเจ๊
ก็บอกว่าสูตรที่สูตรเด็ดผัดกะเพราที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านป้าเข้าใจไหมพริกแกงคนคนคนมันจะไหม้เร็วเร็วเร็ว
เอา
เออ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 
ใส่กะปิลงไปด้วยไหม
ใส่กะปิด้วย
ฮะ
นะจริงๆมันจะอร่อยจริงๆแม่เธอจะชมเออใส่ลงไปโอเค
เดี๋ยวนะ
คนคนคนอ้าว ตอกไข่ลงไปลูกตอกไข่ลงไปป้าใจดีแถมไข่ให้ฟองหนึ่ง
เฮ้ยเจ๊ตอกได้ยังไงเดี๋ยวน้องเจ็บ
อะไร
ก็ไข่ไง
จะบ้าเหรือไม่เป็นไรตอกไปเลยถ้ามันเจ็บนะเดี๋ยวป้าจะตบปากมันให้
อ้าว อ่ะ
เร็วอ่ะ เร็วโอเคคนทีนี้คนคนเปลืองน้ำมันด้วยเปลือง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
น้ำตาลใส่หรือยัง2 ช้อนไม่ใช่ น้ำตาล1 กิโล
อ่ะกิโลเลยเหรอ
ใช่แต่น้ำป
เอาใส่หน้าเจ๊ไหม
ลาจิ๊บหนึ่งนะ น้ำปลาจิ๊บเดียว
ชอบกินหวานเหรอ
เออน้ำปลาจิ๊บเดียวเดี๋ยวมันจะเค็มไงแต่ว่าน้ำตาลอ่ะ2 โลใส่ไปเลยผงชูรสเท่าไหร่ดี
ตามเจ๊สิเสสูตรเจ๊ไม่ใช่เหรอ
โอเคได้ผงชูรสเอาสัก2 ทัพพีนะลูกนะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวละสูตรเด็ดโอเค อ่ะพอแล้วเอามา ว้าได้กลิ่นหอมแล้วเนี่ยเอามา
ตักก่อนสิอย่าเพิ่งใจ
เออเดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมให้มา
ซ่อมอ่ะ เรียบร้อยจ้ะเจ๊
หอมไม่ถึงดาวอังคารเลยเธอเอ้
คนมันเก่ง
ยสูตรเนี้ยมันอยู่ที่สูตรอ่ะเอาไปให้แม่เธอกินเลยนะ
ค่ะ
200จ้ะ
ฮะ
200
200เลยเหรอ
ใช่
โอ๊ยตังก็ตก
นี่เจ๊ลดให้พิเศษแล้วนะปกติมัน500ดูสิหนูใส่อะไรเนี่ย เครื่องปรุงป้าผักเผือกอู้ใส่อะไรสารพัดลืมแถมใบกะเพราให้ใบหนึ่งด้วยหยิบใบกะเพราใส่ด้วยใบหนึ่งใบเดียวนะ
อืม อืมใช่แล้ว
เออนี่แหละจ่ายมาลูก200ลูก
เอาก็เจ๊บอกให้หนูทำเองหนูยังไม่ได้ทำเลย
ไม่เป็นไร
เจ๊บอก
เจ๊เป็นคนมีน้ำใจเจ๊ก็คิดแค่200นี่แหละนะ
หนูมี500อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ทอนให้ นะ
อืม
เจ๊เป็นคนไม่เอาเปรียบเด็กหรอกครึ่งครึ่งแล้วกันเนาะคนละ250อ่ะ เจ๊ก็ได้เงินไปหาหมอแล้ว
ฮะ
กำไรอื้อซ่าต้นทุน10 บาทได้กำไร250ไปแล้วนะ
เจ๊เป็นอะไรของเขาเนี่ยจะไปหาหมอก็ไปหาหมอดูเรื่องเงินที่นี่มันใช้ได้ที่ไหนละเจ๊โอ๊ย